สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านคำศัพท์แบบง่ายๆ กันนะคะ You can do it. You can do it. หนูทำได้ Sorry, I am late. Sorry, I am late. ขอโทษที่มาสายจ้า Hold it tight. Hold it tight. ถือแน่นๆ นะคะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ You can do it. You can do it. หนูทำได้ Sorry, I am late. Sorry, I am late. ขอโทษที่มาสายจ้ะ Hold it tight. Hold it tight. ถือแน่นๆ นะคะ